สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า กลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาลงห้วยลงฮ่องคือเก่าแล้วจ้า ก็สิพามาหาเลาะโสกเขียดอีกจ้ะพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันจ้า สิหมานส่ำใด ไปเลยจ้า
มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องลงห้วยลงฮ่องหาโสกเขียดอีกเป็นรอบที่สองเนาะสาวกอย
จ้า
เมื่อวานนี้ก็ไปใส่ตุ่มครับ ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาหาโสกเขียดอีกครับ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจั่งใดเนาะสาวกอย เพราะว่าฝนก็ตกพาเมื่อวานเมื่อก่อน เมื่อวานเนาะสาวกอย
เนาะ
เมื่อคืนนี้ก็บ่ตกครับ ตกเมื่อวาน ขอนแจ้งครับพี่น้อง ดินทรายเพิ่นก็เปียกก็ซุ่มเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิยังอยู่หรือเพิ่นสิออกจากทรายไปแล้วครับ ก็มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ พ้ออยู่บ่สาวกอย
บ่นะ
สองโตครับ
เขียดจะนาจ้ะ
ว่าแต่เพิ่นออกจากทรายไปแล้วเนาะ ก็ยังอยู่อยู่ครับ มันอึ่งบ่สาวกอยนะ อึ่งครับ อึ่งแดงเนาะ
จ้ะ
ก็มาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง หาเลาะโสกไปนำดินทรายเนาะสาวกอย
จ้ะ
โสกต่อจากมื้อนั้นขึ้นมาครับ โอ้ย พี่น้อง นั่นเขียดน้อยเนาะ
จ้ะ
เขียดจะนาเนาะ
จ้ะ แต่ว่าตัวน้อยกันจ้ะ
แม่นอยู่บ่ เขียดน้อยครับ
จ้ะ จะนาเนาะ
อยู่เลิกแฮงเนาะสาวกอย
จ้ะ
อู้ย พี่น้อง
โตเพิ่นจ้ะ
อันนี้สงสัยฮอยอึ่งเพิ่นออกเนาะ หม่องเพิ่นอยู่ครับ ฝนตกหม่องหั้นเพิ่นออก
อันนั้นตกบ่ค่อยแฮงปานใดเนาะ นี่เด้บ่าวนะ นี่ นี่เด้ นี่เด้ มา
อยู่เลิกเติบเนาะ
จ้ะ สุกตื่นตัวก็
โศกลงก็เห็นเลยครับ แต่ว่าเห็นห่างๆเนาะ
จ้ะ ตัวนึงจ้ะ
เพิ่นออกคือว่าเนาะสาวก้อย
จ้ะ
โศกมาบ่ค่อยเห็นปานใดครับ
ขี้ดิน
เห็นห่างอีหลีเนาะ
อันนี้เลยเนาะ
ดินทรายเพิ่นเปียกครับ เพิ่นต้องดินทรายแห้งเนาะ
จ้ะ
เขาอยู่ดีครับ
อยากห่างแน่เนาะ มื้อนั้นน่าส่งไปใส่กระเป๋าไปเปิดเอารถพี่น้อง
มื้อนั้นฝนยังทันตกผ่าเด้มื้อนั้น มื้อนั้นโศกไปจั่งใดคือจั่งพ้ออยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
มันเป็นทรายแนวนี้ว่ามันมีเบิดครับ มื้อนี้ห่างแฮงครับ สามสิเห็นแต่ละโต โศกจนเต้นโด่งครับ
จะนาจ้ะ
ฝนตกแนวนี้ต้องแมงจีโนนเนาะ
จ้ะ ต้องเอาเบิ่งก่อน
สาวก้อยโศกออกมาครับ โศกถมไปพร้อม
ถมไปนำมาจากเนาะ จังว่าบ่เห็น ดินเพิ่นเปียกแท้เนาะ
ไปแล้ว ทันอยู่บ่
ทันอยู่จ้ะ
ตัวหนึ่งครับ ทันอยู่บ่ ทันบ่ เสีย นี่เป็นเขียดน้อยครับ
มันเขียดจะนาเนาะ
เขียดหยังล่ะสาวก้อย
จะนาจ้ะ
เขียดจะนาครับ
ตัวนี้เป็นอยู่ตื้นเนาะ
คันฝนบ่มันตกผ่าก็สิไคกว่านี้อยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ พอฝนตกแล้วดินเพิ่นแน่นเนาะ
ไปแล้ว ไปแล้ว เต้นออกไปเลยครับตัวนี้
เต้นไป นี่จ้ะ
ดินเพิ่นแน่นเนาะ
จ้ะ
แม่นอยู่บ่ ทันบ่
ไวแฮง
สองตัวพุ้น สาวก้อยพุ้นตัวหนึ่ง
อยู่หม่องใด
เต้นไปหั้น หลุดไปไม้ไปเลย
ตัวหนึ่ง ทันตัวหนึ่ง นี่หม่องเพิ่นอยู่จ้ะ
แม่นบ่
แม่น นี่เด้
อันนี้คือจั่งหลายโตอยู่เนาะ
จ้ะ นี่ก็ดินแก่นอยู่เด้เนาะ ได้นี่บ่
นี่สาวก้อย ทันบ่ บ่ทันซ้ำ หมดดินไปเลย
คือว่าไอ้แท้
นี่ตัวหนึ่งนี่
เก็บที่ใด จังว่าบ่เห็น นี่จ้ะ ตัวเพิ่นอยู่เลิกกะอันนี้เด้เนาะ
แม่นอยู่บ่ นี่ บ่แม่น แม่นอยู่
แม่นอยู่ดีบ้างนะ นี่จ้ะ
ทางลุ่มๆ นี่สาวก้อย
ทางนี้ก่อนเนาะ จ้ะพี่น้อง
นี่ต้นอวนครับ
ตัวก็อยู่ตื้นๆ เนาะ แม่น
นั่นเด้ นั่นเด้ นั่นเด้
นั่น นั่น พุ้นน่ะ
หม่องเพิ่นอยู่ครับ
ลูกเปิดเถิงเลยเนาะ
ดินแก่นแฮงบ่หม่องนี้
นี่ระวังนะ นี่
บ่แม่น มันเป็นฮอยนะ
ฝั่งนั้นเนาะ
ฝั่งนี้คือบ่มี ไปอยู่กันฝั่งนั้นบ่ ฝั่งนั้นคือยังอยู่
แล้วอยู่เป็น
หลายโตเนาะ
อยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง
ทรายหลายแฮงเนาะหม่องนี้
จ้ะ
ทรายหนานำครับ คันฝนบ่ตก เอาอยู่หม่องนี้คือสิได้หลายหมกอยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ ตกมันก็ออกมาหมดเลยเนาะ
ตัวออกตัวอยู่ครับ ตัวใดอันนี้เพิ่นก็ออกไปเนาะ ตัวหนึ่งครับ สองตัวครับ
โศกจนเพิ่นออกจ้ะ
สกอยโศกจนเพิ่นเต้นโด่งๆออกครับ หม่องเพิ่นอยู่ถี่ๆกันก็ได้ไวอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
อยู่เป็นจุ่มกันครับ
ตัวนี้จ้ะ พี่อีกตัวหนึ่งว่านะ นี่หม่องเพิ่นพี่น้อง
คันคือมื้อนั้นทรายแนวนี้พอแล้วเนาะสกอย
จ้ะ มื้อนั้นก็ได้จักหม่องแน่เนาะ
มื้อนั้นหักบ่ค่อยมีหม่องทรายหลายปานใดเนาะ
มาพ้อทรายเนี่ยก็อยู่หั้นได้หลายเติบก็เมือเลยเนาะ
ทางนี้ทรายหลายครับ ครับ มื้อนี้บ่มีเขียดครับ มื้อนี้ฝนตกเพิ่นออก เห็นห่างๆครับ
เนาะ ทรายแต่มันเป็นตามีจ้ะพี่น้อง เขียดจะนาจ้ะ
เป็นตามีอยู่เด้เนาะ
จ้ะ
ทรายคือจั่งบ่เปียกแฮงปานใดครับ
ถ่ายก็บ่เห็นเนาะ
ตอนถ่ายก็บ่เห็นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ที่กันเนาะ
โอ้ ยังจักจั่นฮ้องครับตอนนี้
หม่องเพิ่นอยู่เลยจ้ะพี่น้อง
สวยมาแล้วจักจั่นฮ้องแซวเนาะสกอย
จ้ะ
ยามเช้าก็จั่งมีจิรีครับ แต่ว่าคันฝนตกห่ำนี่บ่ต้องมาโสกก็ได้เนาะ เพราะว่าห่างแฮงครับ
เพิ่นออกเนาะ
เพิ่นออก ต้องท่าให้พุ้นละเนาะ ดินแห้งๆ ครับ แม่นบ่สาวก้อย แม่นเลยเนาะ
ตัวใหญ่แฮงจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปยอดผลงานกันกับสาวก้อยครับวันนี้
จ้า นี่ละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พอได้อ่อมเนาะ
พอได้หมกเนาะ
จ้ะ ได้อ่อมเหมือผักเหมือหยังกะพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง ฝนตก กะว่ามันฝนตกบ่แฮง ว่ามันเพิ่นสิบ่ออก ออกจ้ะพี่น้อง เขียดเพิ่นออกเนาะ มื้อฝนตกมื้อวานนี้จ้ะ ก็เลยเป็นห่างๆ จ้ะ แต่กะพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจ้ะ กะย่างโสกขึ้นมาจนสุดฮ่องตัวนี้แล้วเนาะ
มันสิเป็นกิโลอยู่ เกือบเป็นกิโลพุ้นเนาะ ย่างเลาะโสกมาครับ
จ้ะ มาไกลกว่ามื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นโสกเอาหม่องเดียวจ้ะพี่น้อง ไปได้หม่องอันนี้แน่หม่องเดียว มื้อนั้นก็ได้จนว่า มื้อนี้ก็ดินทรายหลายเนาะ ข้างเทิงเนาะ แต่ว่าฝนตกใส่เขียดเพิ่นพัดออกจ้ะ ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นมาหาโสกเขียดอีกมื้อที่รอบที่สองเนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับพี่น้อง เพราะว่าฝนตกมาห่ำเพิ่นเขียดเพิ่นออกครับ คันฝนบ่มาก็สิได้กว่านี้อยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อนั้นก็คือจั่งโสกแป๊บเดียวก็ได้หลายเติบครับ แต่ว่ามื้อนี้มาหม่องโสกหลายครับพี่น้อง หากบ่มีเขียดครับ เขียดเพิ่นหลุดออกไปเนาะ ฝนตกมาพาเพิ่นก็หลุดออกครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ ว่าบ่าวนัดสิไปหาเฮ็ดคลิปหยังครับ ช่วงนี้ก็แห้งแล้งแฮงครับพี่น้อง ฝนตกมามื้อเดียวก็บ่พอเป็นหยังย้อนเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ดินก็เริ่มกลับมาแห้งแล้วครับ นี่ก็แดดเปรี้ยงๆ ครับพี่น้อง สวยมาก็ฮ้อนเอาครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ถ้าพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ